การชุมนุมทางการเมืองของกลุ่มม็อบประชาธิปัตย์ที่จ้องล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนะครับ ซึ่งการชุมนุมในครั้งนี้เนี่ยมีการใช้สัญลักษณ์ด้วยการเอาธงชาติมาเคลื่อนไหว โดยที่ไม่สนใจเลยครับว่าธงชาตินั้นเป็นของปวงชนชาวไทยทุกคนติดตามได้ในรายงานครับ
การชุมนุมทางการเมืองในประเทศไทยถือเป็นเรื่องธรรมดาตามกติกาประชาธิปไตย แต่การชุมนุมที่ผิดกฎหมายหลากหลายด้านของม็อบประชาธิปัตย์ ที่ใช้แนวทางนอกกติกาประชาธิปไตย โดยการนำธงชาติมาเป็นสัญลักษณ์ในการเคลื่อนไหวล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ซึ่งหากใครมีแนวทางแตกต่างจากม็อบประชาธิปัตย์ก็จะถูกกล่าวหาว่าไม่รักชาติทันที แท้จริงแล้วการนำธงชาติมาใช้ในทางที่ไม่เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นการนำเอามาเป็นเครื่องนุ่งห่ม และอีกมากมายที่ล้วนผิดพระราชบัญญัติธง พ.ศ. 2522 มาตรา 53 ทั้งสิ้น มาตราดังกล่าวนั้นระบุชัดว่าผู้ใดกระทำอย่างหนึ่งอย่างใดต่อธง เช่น การประดิษฐ์รูปตัวอักษร ตัวเลขบนผืนธงชาติ หรือการนำมาดัดแปลงในทางที่ไม่เหมาะสม ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 2,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ นางเพียงใจครุฑเสือ ชาวบ้านที่ทำอาชีพค้าขาย แสดงความเห็นถึงกลุ่มที่นำธงชาติมาเคลื่อนไหวทางการเมือง และการนำมาใช้อย่างไม่เหมาะสมว่า ปัจจุบันคนไทยขาดวิจารณญาณในเรื่องของความเหมาะสม เพราะหากคนที่อยากแสดงความรักชาติจริง ก็มีวิธีหลายรูปแบบที่สามารถทำได้ แต่การเอาธงชาติมาทำเป็นอุปกรณ์การชุมนุม เช่น ที่รองนั่ง ไม่ได้บ่งชี้เลยว่าเป็นการรักชาติมากกว่าคนอื่น
ถ้าคุณจะคิดต่อต้านรัฐบาลธงชาติอยู่ตรงไหน ทุกธงชาติจะต้องอยู่เหนือตลอดไม่ใช่เอามาทำแบบนี้ถูกไหมเอามาใส่คล้องมืออย่างเงี้ย เอามาปะก้นอย่างเงี้ย แล้วไปใส่รองเท้าเดินอย่างเงี้ยคุณว่าคุณรักชาติไม่จริงค่ะถ้าคุณรักชาติจริงคุณไม่ต้องทำแบบนี้ คุณต้องทำอย่างอื่นเอาธงชาติมาทำแบบนี้มันดูประเทศอื่นเขา เอ๊ะประเทศไทยเป็นอะไรไปแล้วเนี่ยเอาธงชาติมาเล่นหมดเลย แล้วธงชาติมีความหมายไหมไม่มีแล้วตอนนี้ ทุกคนจะมองว่าธงชาติไม่มีความหมายสำหรับประเทศไทยแล้ว เราเห็นปุ๊บโอ้โหคุณมาทำอย่างนี้เสียความรู้สึกเรามากว่าเฮ้ยเมื่อก่อนพ่อแม่จะสอนว่าธงชาตินี้ต้องอยู่ข้างบนเสมอ เวลาชำรุดเราจะต้องพับอย่างดีใส่ถุงถึงจะเก็บไว้หรือจะทิ้งยังไงก็ต้องใส่ถุงให้เรียบร้อย
ด้านนางศรีพิมยามนตรีวงศ์ก็เป็นคนไทยอีกคนหนึ่งที่เห็นถึงความไม่ถูกต้องในการเอาธงชาติมาเคลื่อนไหวทางการเมือง ระบุว่า ธงชาติเป็นของสูงที่คนไทยทุกคนนับถือเป็นอย่างมาก การที่ม็อบประชาธิปัตย์อ้างสิทธิที่สามารถทำได้ในฐานะคนรักชาติ หรือว่าเป็นการผูกขาดและไม่เหมาะสม หากมีการเอาธงชาติมาใช้อย่างผิดวัตถุประสงค์อย่างแท้จริง สิ่งที่คนไทยให้ความเคารพก็จะกลายเป็นสิ่งที่เสื่อมเสียไปในที่สุด
ของพี่นะ พี่ขนาดว่าธงชาติที่บ้านเก่าอ่ะเปลี่ยนธงอ่ะตอนทิ้งอ่ะพี่ยังไม่ใช้ธงแบบทิ้งเป็นธงเลยพี่ต้องตัดให้เป็นริ้วๆแล้วก็ทิ้งขยะแต่นี่เขาเอามาทำรองเท้าทำอะไร พี่ไม่เห็นด้วยเอออยากจะฝากว่าอย่าให้เขาใช้อย่าให้เขาเอามาเป็นเหตุที่แบบว่ารักชาติรักชาตินี่มันมีวิธีการรักชาติหลายแบบไม่จำเป็นต้องเอาธงชาติมาคลุมไหล่หรือมาตัดเป็นชุดหรือมาทำเป็นรองเท้าอะไรเนี่ยไม่เหมาะเลยค่ะจริงๆอ่ะกฎหมายอ่ะมันมีกฎหมายแต่ตอนเนี้ยไอ้เรื่องกฎหมายเนี่ยไม่ต้องพูดแล้วค่ะประเทศไทยเนี่ยถ้าคนอื่นทำอาจจะผิดแต่ถ้าพวกกลุ่มนี้ทำไม่ผิดเลยพี่ไม่เห็นเขาโดนเลยแล้วก็ไปไหนไหนเขาก็ใช้ธงชาติ ธงชาติไปผูกกับหมาก็มีนะไปผูกกับสุนัขอ่ะพี่ก็เห็น
ขณะที่นายวรุษเวรุวันคนรุ่นใหม่ที่ประกอบอาชีพเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต ก็เห็นไปในทางเดียวกันว่าการนำธงชาติมาใช้ได้นั้นอยู่ในรูปแบบของการเป็นตัวแทนของประเทศเช่นนักกีฬาระดับชาติที่แสดงพลังในการแข่งขันกีฬา และทหารที่รักษาอธิปไตยของประเทศ แต่ปัจจุบันนี้กลับมีบางกลุ่มที่เอามาใช้อย่างน่าละอาย ทั้งการเอาธงชาติมาใช้กับการก่อความรุนแรงหรือการเอามาประดับเป็นเสื้อผ้า โดยมีมุมมองแค่ความมีอคติส่วนตัวจนลืมในเรื่องของข้อกฎหมาย ไม่ใช่ความรักชาติอย่างแท้จริง
การที่มีคนอยู่กลุ่มหนึ่งเนี่ยซึ่งเรียกได้ว่าเป็นคนส่วนน้อยนะครับของประเทศนะครับใช้สัญลักษณ์ธงชาติ นำมาซึ่งความรุนแรงฮะ เอามา ติดตามตัวตามร่างกายแล้วก็ ทำร้ายใครอะไรเงี้ยฮะแล้วแบบว่ายังไงอะ ไม่ค่อยมีความชอบธรรมครับผม แล้วตามหลักตามกฎหมายเนี่ยคือมันก็เป็นการที่ มันเป็นการผิดกฎหมายนะครับ แล้วก็แต่ว่าก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงดำเนินคดีกับคนพวกนี้ไม่ได้อาจเป็นเพราะว่าเขาใช้สัญลักษณ์ธงชาติเหรอ ใช่ไหมครับถึงจะทำอะไรก็ได้การแก้ไข คิดว่าถึงจุดนี้แล้วคือ มันคงยากที่จะแก้ไข
จากเสียงสะท้อนจากประชาชนเหล่านี้เป็นเครื่องพิสูจน์ได้ว่าการเอาธงชาติมาใช้ในทางการเมืองของม็อบประชาธิปัตย์เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมซึ่งเป็นโจทย์สำคัญของคนไทยที่ต้องช่วยกันรักษาเอกลักษณ์ของชาติไทยไม่ให้คนเพียงบางกลุ่มเอาธงชาติไปใช้เป็นสัญลักษณ์เพื่อเอาชนะกันทางการเมือง ภูนนท์เมฆประยูรถ่ายภาพสรทันเหมพิพัฒน์ ทีมข่าว DNN รายงาน